สรุปมหากาพย์ดิวอริสรากับยอดเงิน หกสิบสอง ล้านบาท
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร กับมหากาพย์ หกสิบสอง ล้านดิวอริสรา เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส โดยสรุปประเด็นทั้งหมดแบบเข้าใจง่ายในคลิปนี้ค่ะ ดิวมีปัญหาหนี้สิน ยี่สิบ ล้านกับซุมและขอยืมเงินจากเมย์แต่ถูกปฏิเสธ ดิวก็เลยขอใช้ของมีค่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสร้อย นาฬิกาเพื่อค้ำประกัน โดยบอกว่าจะคืนภายใน สิบห้า วัน หลังจากนั้นของก็ไม่ได้คืนตามกำหนด และยังมารู้ภายหลังอีกว่าถูกนำไปขายหรือจำนำ ต่อมาเมย์เริ่มสงสัยเมื่อมีข่าวเลขาดิวโกงเงิน และได้รับข้อมูลว่าสร้อยที่ให้ดิวไปอยู่กับนักการเมือง มาดามเมย์โกรธหนักมากและเสียใจมาก เพราะพบว่าดิวไปบอกคนอื่นว่าเธอไม่มีเงินและนำของมาฝากขายเองซึ่งเป็นเรื่องที่แรงมากในการใช้ใจแลกใจ และภายในรายการโหนกระแส ดิวได้โฟนอินมาพูดคุยและอธิบายยอมรับผิดขอโทษทุกฝ่ายพร้อมน้ำตาและยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลอกลวง หลังจากดิวยอมรับและขอโทษ ฝั่งมาดามเมย์ต้องการแค่ของคืนและให้ดิวเซ็นรับสภาพหนี้กับทางร้าน โดยไม่ต้องการให้คดีถึงขั้นฟ้องร้องส่วนกรณีของซุง อินฟลูชื่อดัง ปัจจุบันดิวเคลียร์หนี้ซุงหมดแล้วแต่ยังมีดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ และหลังจากเป็นข่าว ซุงยังฝากบอกชาวเน็ตอีกค่ะว่าขอให้ทุกคนไม่พาดพิงถึงลูกและครอบครัวของดิว ต้องบอกเลยว่าทั้งมาดามเมย์และซุงมีจิตใจที่ประเสริฐมากจริงๆ ส่วนอัปเดตล่าสุดแบบคืนต่อคืน สามีของดิวอย่างเซบาสเตียนได้ทำการลบรูปคู่ออกทั้งหมดจนเกลี้ยงไอจีแล้ว แถมยังมีคนขุดคุยอีกว่าทั้งคู่รวยทิพย์ไม่ได้รวยจริง และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีข่าววงในออกมาอีกว่ามีการทำร้ายร่างกายและขังผู้ที่มีการรับรู้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำเยอะมาก จนไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหน ซึ่งชาวโซเชียลคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากว่ากระเป๋าแบรนด์เนม รถคันละหลายล้าน แหวนที่สามีซื้อให้หลักสิบล้าน กำไรข้อมือต่างๆ และชีวิตที่ติดแกรม คนเราถ้าตั้งใจคืนนี้ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เท่าที่โชว์มาก็หลายสิบล้านแล้ว ถ้าเอาไปขายหมดก็คิดว่าไม่ต้องยืมคนอื่นมากมายขนาดนี้ซึ่งมหากาพย์และเคสแบบนี้มีให้เห็นมากในวงการบันเทิง งานนี้ต้องยอมความใจถึงและจริงใจของมาดามเมย์และซุมมากเลยจริงๆและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์